สวัสดีครับเพื่อนๆพี่คนรักหมารักแมวนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมธนากรนะครับ ฝนตกตลอดนะมีงานมีการทำนะไม่ได้กินปลาเลยนะฮะ มีปลากินและอาหารเปียกไม่มีนะฮะ อาหารเม็ดหมาไม่มีนะฮะ นะครับ ข้าวปลายหมาไม่มีครับยาสัตว์ไม่มีนะครับ นะฮะ จำเป็นก็คือด่วนๆเลยนี่คือ อาหารหมานะครับ ข้าวปลายนะฮะ นะครับ แต่ก็อาหารเปียกครับแย่เลยฮะนะฮะ ฝนมันตกตลอดทำอะไรไม่ได้เลยฮะ อ้าวหมูฝากพ่อทำไมเดินไม่ได้เลยเฮ้ย นะครับช่วยด้วยนะครับช่วยด้วยเถอะนะฮะ บ่ายแล้วฝนก็ตกเขาจะทำไม่ได้นะครับเนี่ย อาหารก็ไม่มีนะ ตบ หนูนะเยี่ยมเยียนยืดหน้าเลยฮะ ตุ๊บ ตุ๊บเอ้ยตุ๊บ เห็นไหม ช่วยด้วยสิครับผมไม่มีใครนะฮะ ผมก็เลี้ยงเขาดีฮะอ้วนเห็นไหมฮะ ฝนก็ตกทำอะไรทำอะไรไม่ได้นะพอใบก็ไม่มีพยางไม่มีนะฝนตกสาดนะฮะ โอ้ผม ช่วยด้วยเถอะครับช่วยด้วยนะ บ่ายแล้วด้วยไม่ใครมันไม่มีใครช่วยสักบาทเลยนะครับ